วันนี้เป็นวันที่ 2 ของผมกับการนั่งสมาธินะครับ โดย session วันนี้ง่ายกว่าเมื่อวานเยอะนะ เพราะเมื่อวานผมรู้แล้วว่าพอนั่งเสร็จมันรู้สึกดีขนาดไหน โดยวันนี้ผมจะมาตอบคอมเมนต์นี้นะครับ ซึ่งเชื่อผมนะ ผมเข้าใจดีว่าเจ้าของเมนต์หมายถึงอะไร ผมเองก็เคยมองว่าการนั่งสมาธิเป็นเรื่องไร้สาระครับ เคยมองว่าเสียเวลา เอาเวลาไปทำงานดีกว่า ที่ผ่านมาปีนี้ผม focus on productivity มากๆนะครับ ผมเหยียบคันเร่ง full gas ในการทำงานเลย ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้มันก็ดีนะครับ แต่ผมไม่เคยรู้สึก at peace กับตัวเองเลย หรือก็คือสงบแล้วก็อยู่กับปัจจุบันได้เลย เหมือนในสมองผมมันบอกว่าผมต้องทำอะไรตลอดเวลาครับ แต่ทุกคนเชื่อป่ะครับ พอผมได้ลองเรื่องนั่งสมาธิเมื่อวานนะ ผมรู้สึกได้เลยว่า productivity ผมดีขึ้น ทำงานเสร็จได้มากขึ้น เพราะว่าผมสามารถโฟกัสในสิ่งสิ่งเดียวได้นานกว่าเดิม ไม่รู้สึกว่าอยากเช็คโทรศัพท์ตลอดเวลา รู้สึกว่าเครียดน้อยลง เพราะทุกๆ ครั้งที่ใจผมไปนึกถึงเรื่องที่ไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน ผมรู้สึกว่าผมรู้ตัวทันแล้วหยุดคิดได้เร็วกว่าเดิม แทนที่ปกติจะปล่อยให้ใจมันคิดไปเรื่อยๆ แล้วก็เครียดหนักกว่าเดิมครับ ซึ่งมันคือสิ่งที่ผมพยายามฝึกตอนนั่งสมาธิครับ ให้รู้ตัวให้เร็วที่สุดเวลาใจลอยหรือไปเครียดเรื่องอื่น ใน 30 วันนี้ผมหวังว่าผมจะมีใจที่สงบมากขึ้น อยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้น เครียดได้น้อยลง แล้วก็มีความสุขกับทุกๆวันได้มากขึ้นครับ ใครที่อยากรู้ว่า journey นี้จะช่วยผมได้ขนาดไหน ฝากกดติดตามไว้เลยครับ เดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ฟังว่ามันช่วยผมยังไงบ้าง